ครับนนท์ไถรถไถมือสองสวัสดีครับอู้ถ้าเอาเบิ่งของงามครับ ของสวยๆครับนำเสนออยู่สามคันครับอาที่รอยพัดทั้งสามคันครับ
งานขับเบิด
คัดมานะครับ คัดมาทั้งเดิมๆทั้งชุดนะครับอ่ะอันนี้อร่อยครับสิงห์สยามครับเบิ้งสติกเกอร์ครับ
ยังต้องต้องอยู่เบิดนั่นละ
ไม่ต้องพูดเยอะครับ เหลือทุกจุดครับบริเฮ็ดไม่นั่นก็คือรถเดิมนะพี่น้องค่รับ
บ รถสภาพเดิมๆ
รถสภาพเดิมๆครับบริเฮ็ดสีเด้อคันที่สองครับร้อยคือกันครับ
ร้อยคือกัน
แรมโบ้ครับเจ้าแรมโบ้
แรมโบ้
มิลเลนเนียมสองพันหกครับเห็นไหมครับรับประกันครับ
ร้อยคือกัน
เจียงรับประกัน อ่า คันที่สามครับ
อายุ อยุธยาอ้นสยามแทรกเตอร์สยาม
สยามแทรกเตอร์นี่แล้วไม่ครับอันนี้ครับตัวนี้ก็ได้
สยามแทรกเตอร์
โอ้ยคัดมากครับคัดมากครับ
สยามแทรกเตอร์
เดิมทุกจุดสวยสันสวยงามครับบ่มีแต่งเติมเด้อ
อ๋อสภาพเดียว
รับประกันความเดิมๆครับ
เดิมๆเลย
หุ่นน็อตครับ เดิมๆครับสติกเกอร์ครับรถแทรกเตอร์เดินตามคันนี้ผลิต ตามสิทธิบัตรผุนอ่ะยั่งๆอยู่ครับ
ยังเบิด
อันนี้ก็สติกเกอร์ยั่งครับบ่มีหัวซึมครับอันนี้ก็สิงห์สยามครับ ฮะ ฝากพิจารณาครับ สวัสดีครับ